ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ASMR เสียงกระซิบเล่านิยาย มาเริ่มกันเลย อาจจะไม่ได้เล่าตอนแรกนะคะ อาจจะข้ามไปตอนหนึ่ง บทหนึ่งในตอนหนึ่งนะ ความกลัวมักคืบคลานเข้ามาอย่างไม่รู้ตัวพร้อมกับความทรงจำที่ปรากฏขึ้นยามเราลืมเลือน ความมืดมิดที่ไร้ซึ่งแสงสว่างและฉากที่ต้องทนทุกข์ทรมานซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันยังคงหลอกหลอนเมื่อยามเราหลับไหล และพอตื่นขึ้นกลับพบว่ามันเป็นมากกว่าความฝันที่ยังคงวนลูปไปมาไร้ซึ่งทางออก เสียงหายใจที่แรงขึ้นราวกับจะขาดอากาศหายใจของยารันที่กำลังหลับอยู่ทำให้คิวตกใจ เฮ้ยนี่เป็นอะไรไปนะ คิวรีบพุ่งตัวเข้ามาประคองยาลันที่กำลังละเมออย่างไร้สติ ค่อยๆหายใจสิ คิวตะโกนบอก แต่อาการของยาลันไม่ดีขึ้น และไม่ได้สติ คิวไม่รู้ต้องทำยังไง แต่บอกให้ยาลันใจเย็นๆ พร้อมกับกอดยาลันไว้แน่น คิวพอที่จะเข้าใจได้ว่ายาลันนั้นฝันร้ายถึงเรื่องราวที่อัดอั้นมานานแสนนาน จนเกิดอาการแพนิค ยาลันได้สติก็พบว่าโดนกอดเอาไว้แน่น ไม่เป็นไร ปล่อยได้แล้ว คิวดื้อรั้นในคำพูดของยาลัน และกอดอยู่อย่างนั้นพลางคิดไปเรื่อย เลือนลางที่บอบบางตัวที่กำลังเย็นเฉียบกับกลิ่นหอมๆค่อยๆลอยมาประทะจมูกจนทำให้คิวเริ่มหวั่นไหว และพอก้มมองมาที่ยาลันก็พบกับใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยความหวาดกลัวและสับสนในเวลาเดียวกัน จนคิวยากที่จะทำให้ใบหน้านั้นแปะเปื้อนไปด้วยราคะ และอื่นๆอีกมากมายที่ประเดประดังเข้ามาในช่วงพริบตาที่เป็นเพียงความคิดชั่ววูบ โอ๊ยเจ็บ ยาลันโดนบีบรัดแน่นจากอ้อมกอดของคิวจนเจ็บพอได้สติเพราะเสียงของยารัน ก็รีบคลายแรงออกจากตัวของอีกฝ่ายอ่ะโทษทียารันเริ่มทำท่าที่ระแวงไปในใจ ก็ นั่นอะไรวะ ยาลันเริ่มทำท่าทีระแวง ไม่ไว้ใจการกระทำเมื่อครู่ คิวที่เห็นแบบนั้นจึงกล่าวขอโทษ และบอกว่ายาลันนอนละเมอและหายใจแปลกๆเลยเข้ามาช่วย ทั้งสองนิ่งเงียบ เพราะทำตัวไม่ถูกก่อนที่ยารันจะทำลายกำแพงความเงียบระหว่าง กันด้วยบทสนทนา น้ำเสียงสั่นเครือค่อยๆ อธิบายถึงความทุกข์ทรมานอีกครั้ง อย่างน่าเวทนาด้วยเลียมฝีปากเล็กๆนั้น ร่างกายที่ขาวซีดถูกทำให้ โดดเด่นภายใต้แสงไฟที่สลัวๆทุกกิริยาบถที่แสดงออกมาไม่มีช่วงไหนเลยที่ไม่น่าหลงใหล และงดงามราวกับไม่มีอยู่จริง ดังรูปภาพเมื่อยาลันได้ ระบายความในใจออกมา น้ำตาก็เริ่มไหลริน จนทำให้คิวอยากที่จะเข้าไปกอดอีกครั้งเพื่อปลอบใจแต่ก็ต้องอดกลั้นไว้เพราะกลัวว่า จะกลัวจนตัวสั่นอีกครั้ง ในสายตาของคิวมองยารันที่ตัวเล็กบาง ว่าถ้าทำอะไรรุนแรงออกไปอาจจะแตกสลายราวกับแก้วที่เปราะบางก็ได้หรือบางทีคนคนนี้อาจจะแตกสลายอยู่แล้วหรือเปล่าพร้อมกับมองด้วยสีหน้าที่เห็นใจคิวพยายามปลอบใจด้วยท่าทีที่ตัวเอง ที่อะไรวะที่ทำตัวไม่ถูกเมื่อเห็นน้ำตาของยาลันในระหว่างนั้น ก็มีสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นเมื่อคิวถูกแขนบางๆเขาโอบกอดแบบไม่ทันตั้งตัว ทำให้ สติ หลุดอีกครั้งคิวไม่สามารถปฏิเสธอ้อมกอดนั้นที่มาจากยาลันได้ และทำได้แต่เกร็งตัวแต่ก็ต้องคลายตัวลงเพราะเสียงสะอึกสะอื้นของยารันที่คร่ำครวญออกมากับความเจ็บปวดที่ได้รับมานั้นมันไม่เคยจางหายไปจากใจ ทำให้คิวยื่นมือเข้ามา รับโอบกอดนั้นกลับไป ร่างเล็กๆของยาลันถูกโอบกอดโดยคิวยาลันเอาแต่ร้องไห้ไม่หยุดทั้งสองปลอบใจกันและ อะไรวะทั้งสองปลอบใจกัน จนกระทั่งยารันสงบสติอารมณ์ลง